สิบ อันดับตัวละครที่ทำให้รู้สึกไม่ชอบที่สุดใน onepiece คำเตือน คลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาบางส่วน เพื่อนๆเคยดูการ์ตูน onepiece แล้วเจอตัวละครที่อยากซัดหน้าหรืออยากเห็นตัวละครนั้นโดนเอาคืนอย่างสาสมกันไหมคะ ถ้ามีสำหรับเพื่อนๆคือตัวละครไหนกันบ้าง และต่อไปนี้คือการจัดอันดับ สิบ อันดับตัวละครที่ทำให้รู้สึกไม่ชอบที่สุดใน onepiece ตามความคิดเห็นเฉพาะของช่อง Bentosora หากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นอื่นๆ อยากร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยน สามารถพิมพ์ความเห็นลงในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อันดับที่สิบ สควอต สควอตเป็นตัวละครที่ทำให้รู้สึกไม่ชอบ เนื่องจากนิสัยและความหูเบาของเขา เขาเป็นคนที่เกลียดโรเจอร์มาก เพราะโรเจอร์ทำให้ลูกเรือของเขาหลายคนต้องตาย ดังนั้นเมื่อเขามารู้ทีหลังว่าหนวดขาวปกปิดไม่ให้เขารู้ความจริงว่าเอสเป็นลูกของโรเจอร์ ชายที่เขาเกลียดมาก เขาจึงโกรธหนวดขาวสุดๆ อีกทั้งเขายังโดนอาคาอินุเป่าหูมาว่าหนวดขาวตั้งใจให้ลูกเรือทั้งหมดสละชีวิตสู้กับทหารเรือ เพื่อช่วยเอสให้รอดกลับคืนมา ยิ่งทำให้เขาคับแค้นใจในตัวหนวดขาว ผู้ซึ่งเขาเรียกว่าพ่ออย่างมาก เขาวางแผนที่จะลอบสังหารหนวดขาว และเมื่อเห็นว่าได้จังหวะที่เหมาะสม เขาก็แทงดาบเข้าที่ช่องท้องของหนวดขาวทันที ถึงแม้ว่าภายหลังเขาจะได้รับการกอดให้อภัยจากหนวดขาว และสำนึกผิดถึงความโง่เขลาและสิ่งที่เขาทำ อันดับที่ เก้า ซีซ่าคลาว ผลงานความชั่วร้ายที่เด่นๆเลยก็คือ เขาทำการทดลองพวกเด็กที่ถูกลักพาตัวมา โดยมีแผนจะเปลี่ยนพวกเด็กๆให้เป็นทหารยักษ์ เขาบอกเด็กๆว่าพวกเขาป่วย และโรคของพวกเขาอาจติดพ่อแม่ได้ หากพวกเขาไม่ให้ซีซ่ารักษา เพื่อให้ได้รับความไว้วางใจจากพวกเด็กๆ เขายังเคยเล่าทั้งน้ำตาให้เด็กๆฟังว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยมีลูกชายที่เสียชีวิตด้วยโรคเดียวกัน ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องรักษาพวกเด็กๆให้หายขาด นอกจากนั้นเขายังร่วมมือกับโดฟามิงโกและไคโด เพื่อผลิตสาร แซด เอส เอ ดี ซึ่งเป็นสารที่ใช้สร้างผลไม้ปีศาจเทียม โดยเฉพาะไคโดเขาใช้สารนี้สร้างผลสมายในการสร้างกองทัพของผู้ใช้ผลปีศาจสายโซออนเทียมที่ไร้เทียมทาน ทั้งหมดนี้คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงไม่ชอบตัวละครนี้ และทำให้ซีซ่าคลาวได้อันดับที่ เก้า ไปครอง อันดับที่ แปด คันจูโร่ คันจูโร่ที่รู้จักกันดีในนามของหนึ่งในเก้าปลอกดาบแดง ตอนแรกก็ดูท่าจะเหมือนเป็นคนดี แต่สุดท้ายกลับมาเฉลยว่าแท้จริงแล้วเขาได้แอบช่วยโอโรจิอย่างลับๆ เนื่องจากเขาได้รับคำสั่งจากโอโรจิมาว่าให้แสดงบทบาทไปจนกว่าจะตายไปพร้อมกับความลับนี้ ความชั่วร้ายของคันจูโร่นั้นมีมากมาย เช่น เขาได้รายงานต่อโอโรจิว่าสถานที่นัดพบแห่งใหม่ของกลุ่มพันธมิตรคือท่าเรือโทคาเงะ เขาได้บอกว่า โคซึกิฮิโยริ ลูกสาวของโอเด้งยังมีชีวิตอยู่ เขาบอกที่ตั้งเรือของกลุ่มหมวกฟาง เขายังเคยลักพาตัวโมโมโนสุเกะและทุบตีอย่างไร้ความปราณีจนหมดสติ และเขายังเคยปลอมเป็นโอเด้งเพื่อปั่นหัวก้าวปลอกดาบแดงอีกด้วย ความชั่วสุดท้ายที่เขาทำคือ วาดภาพปีศาจไฟที่เรียกว่าคาเซนโบ ซึ่งเคลื่อนตัวผ่านปราสาทอย่างช้าๆ และเผาทุกคนและทุกสิ่งที่มันสัมผัสตลอดทาง อันดับที่เจ็ด โดฟามิงโก ความชั่วร้ายของโดฟามิงโกนั้นบอกเลยว่ามีเยอะมากๆ แถมเรียกได้ว่าเลือดเย็นและโหดเหี้ยมมากๆอีกด้วย ที่แสดงให้เห็นถึงความชั่วร้ายเด่นชัดเลยก็ยกตัวอย่างเช่น ด้วยความเกลียดแค้นพ่อตนเองอย่างมากที่ทำให้ชีวิตของเขาต้องพังทลาย โดฟามิงโกจึงลงมือฆ่าพ่อของตัวเองในวัยสิบขวบ เขาฆ่าน้องชายตัวเองดองกี้โฮเต้โรชินันเต้หรือโคลาซอน เนื่องจากรู้ว่าโคลาซอนหักหลังเป็นสายให้กับทหารเรือ และทำให้เขาไม่ได้ผลโอเปโอเปตามต้องการ เขาขโมยเงินจากขุนนางโลกและแบล็กเมล์รัฐบาลโลกเพื่อให้ได้รับตำแหน่งเป็นเจ็ดเทพโจรสลัด เนื่องจากโดฟามิงโกนั้นรู้ถึงความลับของเผ่ามังกรฟ้าเป็นอย่างดี เขาแอบทำธุรกิจมืดอย่างลับๆ ไม่ว่าจะเป็นการค้าอาวุธเถื่อน การผลิตสารเคมี แซด หรือ เอส เอ ดี ซึ่งเป็นสารเคมีที่ใช้สร้างผลปีศาจเทียมสายโซออน ซึ่งสารเคมีนี้สร้างขึ้นเพื่อขายให้ไคโดนำไปสร้างกองทัพโดยเฉพาะ ซึ่งผลไม้ที่ไม่สมบูรณ์ก็ได้สร้างความทุกข์ทรมานให้กับชาวเมืองที่แคว้นวาโนะเป็นอย่างมาก และที่ทำให้รู้สึกไม่ชอบตัวละครนี้ที่สุดจนเข้าไส้เลยก็คือ เขาได้เข้ายึดครองเดดโรซาสถาปนาตนเองเป็นราชา ใส่ร้ายราชาริคุและชักใยเขาอยู่เบื้องหลัง เพื่อให้ประชาชนเข้าใจว่าราชาริคุหักหลังและทำร้ายประชาชน อีกทั้งเขายังทำให้ประชาชนในเดดโรซากลายเป็นของเล่นอีกด้วย เรียกได้ว่าใครที่ได้อ่านหรือดูตอนนี้ต่างกำหมัดพร้อมๆกับร้องไห้ไปตามๆกัน อันดับที่หก อาลอง อาลองมีความเกลียดชังต่อมนุษย์อย่างมาก เขามองว่ามนุษย์เงือกนั้นเหนือกว่ามนุษย์ทั้งสติปัญญาและพละกำลัง เหตุการณ์ที่แสดงถึงความชั่วร้ายของอาลองเลยก็คือ เขาได้ไปทำลายหมู่บ้านโคโคยาชิ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่นามิอาศัยอยู่ โดยชาวบ้านต้องจ่ายเงินเพื่อเป็นบรรณาการให้กับเขา ผู้ใหญ่หนึ่งแสนเบรี เด็กห้าหมื่นเบรี หากใครไม่จ่ายจะต้องตาย เบลเมลแม่บุญธรรมของนามิ มีเงินเพียงหนึ่งแสนเบรี เธอจึงตัดสินใจจ่ายเงินให้นามิและโนจิโกะและสละชีวิตตัวเอง อาลองยิงเธอต่อหน้าลูกๆของเธอ เพื่อเป็นตัวอย่างของการไม่เชื่อฟังเขา ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายและป่าเถื่อนมาก เราจะเห็นได้ในเนื้อเรื่องเลยว่า อาลองไม่ได้ทำแบบนี้แค่กับหมู่บ้านโคโคยาชิหมู่บ้านเดียว เขายังทำแบบเดียวกันกับหมู่บ้านอื่นๆด้วย เพราะเป้าหมายของเขาคือครอบครองอีสต์บลูและมุ่งหน้าต่อไปที่แกลนไลน์ แต่เขายังขาดแผนที่ที่จะนำทางเขาไป นามิเขียนแผนที่ให้เขาและโกหกเธอว่าจะปล่อยคนในหมู่บ้านของเธอไปด้วย หากสามารถนำเงินหนึ่งร้อยล้านเบรีมาให้ได้ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าภาพลักษณ์ของอาลอง ความชั่วร้ายที่เขาทำกับคนอื่นๆในหมู่บ้านอื่นๆ ทำให้รู้สึกไม่ชอบตัวละครนี้จริงๆ อันดับที่ ห้า สแปนดัม สแปนดัมนั้นถึงจะดูเหมือนตัวโจ๊ก ดูไม่มีพลังหรือน่าเกรงขามอะไร แต่ถ้าพูดในเรื่องความชั่วช้านั้น ถือว่าไม่น้อยไปกว่าตัวละครอื่นๆเลยทีเดียว เขาเคยใช้เรือของแฟรงกี้โจมตีเรือของทหารเรือ เพื่อทำให้ดูเหมือนว่าคุณทอมและพวกแฟรงกี้เป็นคนทำผิด หรือตอนที่แฟรงกี้พยายามหยุดรถไฟทะเลที่คุณทอมเป็นคนสร้าง สแปนดัมก็สั่งให้เดินรถไฟต่อไป และหัวเราะเยาะแฟรงกี้ที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากการถูกรถไฟชน เรียกได้ว่าชั่วช้าสุดๆ แถมในภาค เอ็น อี เอส Lobby เขายังเคยต่อยโรบิน จับผมและลากโรบินไปกับพื้น และสั่งเปิดใช้งานบัสเตอร์คอลที่มีอำนาจทำลายล้างให้เกาะเกาะหนึ่งหายไปชั่วพริบตาอีกด้วย อันดับที่ สี่ โอโรจิ แค่ได้ยินชื่อก็อยากอัดหน้า เป็นตัวร้ายที่ทำให้คนดูอย่างเราสามารถรู้สึกเกลียดได้ทันทีตั้งแต่เห็นหน้า คาแรคเตอร์น่ารังเกียจ มันแบบชัดเจนสุดๆ ความชั่วร้ายของโอโรจินั้นเรียกได้ว่าเลวสุดๆ ด้วยอดีตที่แสนเลวร้ายทำให้เขาเติบโตมาเป็นคนชั่วร้าย เขาเคยทำงานเป็นคนรับใช้ที่บ้านของยาสุอิเอะ ขโมยเงินและใส่ร้ายว่าโอเด้งเป็นคนขโมยไป อีกทั้งเขายังเคยขโมยทองคำที่เหลือของยาสุอิเอะไปจนหมดอีกด้วย เขาวางแผนที่จะยึดครองประเทศ โดยให้ฮิกุราชิปลอมตัวเป็นโอเด้งไปหาซุกิยากิให้มอบหมายงานให้ตัวเองมีตำแหน่งหน้าที่ในปราสาท อีกทั้งพวกเขาวางแผนทำให้ซุกิยากิป่วย จากนั้นฮิกุราชิก็ปลอมตัวเป็นซุกิยากิแทน และออกคำสั่งว่าโอโรจิจะสืบทอดตำแหน่งโชกุนต่อจากเขาชั่วคราว จนกว่าโอเด้งจะกลับมาจากการออกทะเลไปพร้อมหนวดขาว นอกจากนั้นแล้วโอโรจิได้ร่วมมือกับไคโดสร้างโรงงานอาวุธบังคับให้ชาวเมืองทำงานในโรงงาน และผู้ที่ปฏิเสธจะต้องถูกประหารชีวิต ชาวเมืองต้องอยู่แบบอดอดอยากอยากแร้นแค้น ผู้คนต่างล้มตายและสูญสิ้นความหวังที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ โอโรจิยังเคยโกหกโอเด้งให้เต้นรำเปลือยเปล่า ทำเหมือนคนบ้าไปทั่วเมือง เพื่อแลกกับการปลดปล่อยชีวิตของชาวเมือง ให้ชาวเมืองเป็นอิสระ จนชาวเมืองหมดศรัทธาและเกลียดโอเด้ง เขายังตัดสินประหารโอเด้งในเวลาต่อมา โดยการให้ยืนแบกเก้าปลอกดาบแดงในหม้อต้มเดือดเป็นชั่วโมง ก่อนที่จะตลบหลังให้ไคโดยิงโอเด้งจนเสียชีวิตไปในที่สุด และความชั่วร้ายของเขาก็ส่งต่อมาอีก ยี่สิบ ปี ชาวเมืองต้องอยู่แบบแร้นแค้นอดอยากร้องห่มร้องไห้ จนโอโรจิทนฟังไม่ได้ ส่งผลสมัยที่ผิดพลาดไปให้ชาวเมืองกิน ทำให้ชาวเมืองไม่สามารถแสดงความรู้สึกเศร้าออกมาได้ ทำได้เพียงแค่หัวเราะอย่างเดียวเท่านั้น นอกจากนั้นเขายังได้ทำการประหารยาสุอิเอะต่อหน้าลูกสาวและชาวเมือง กดขี่ข่มเหงชาวเมืองเป็นทาส บ้าผู้หญิงและบ้าอำนาจ สามารถเรียกได้เลยว่าเลวครบสูตร ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาเปรียบเทียบ จึงขอยกอันดับที่สี่ให้ไปครอง อันดับที่สาม เผ่ามังกรฟ้าชาลอตถ้าถามคนที่ตามonepieceว่าเกลียดใครที่สุด เชื่อว่าต้องมีชื่อชาลอตโผล่ขึ้นมาตลอด ด้วยบุคลิกที่ดูแล้วนี่แหละคนนิสัยเสีย และความเย่อหยิ่งของเขาในฐานะผู้สูงศักดิ์ของโลก ชาลอตเป็นคนที่เห็นแก่ตัวอย่างมาก และเขายังเป็นคนที่ไร้เหตุผลอีกด้วย เขามีนิสัยชอบแคะจมูกตลอดเวลา เขาเชื่อว่าเขามีสิทธิ์ที่จะกดขี่ใครก็ตามที่เขาพบเห็นได้อย่างโหดร้าย รวมถึงพวกราชวงศ์ด้วย และเขาสามารถสังหารใครก็ตามที่ปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของเขาได้อย่างโหดเหี้ยม นอกจากนี้ชาลอตยังต้องการความเคารพและการเชื่อฟังจากชาวเมืองทั่วไป และจะไม่ยอมให้ใครก็ตามกล้าท้าทายอำนาจของเขา เราจะเห็นได้จากภาคเกาะชาบอนดี้ที่เขาตกตะลึงเมื่อเห็นว่าโซโลไม่โค้งคำนับเขาเหมือนคนอื่นๆ และยิงปืนใส่ทันทีเมื่อโซโลพูดกับเขา เขายังยิงปืนใส่ luffy เมื่อ luffy เดินเข้ามาเพื่อต่อยเขา ถึงแม้ว่าสุดท้ายเขาจะโดน luffy อัดจนสลบเหมือดไปก็ตาม เรียกได้ว่าเป็นฉากที่สะใจมากๆ นอกจากนี้เขายังตั้งใจจะใช้เงินจำนวนมหาศาลในการประมูลเคมี่ โดยตั้งใจจะพาเธอไปไว้ในถังที่เต็มไปด้วยปลาปิรันย่าและเฝ้าดูเธอว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด จะเห็นได้ว่าชาลอตหมกมุ่นอยู่กับนางเงือกมาก เพราะหลังจากสนใจชิราโฮชิ ชาลอตก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะจับเธอไปเป็นทาสในช่วงการประชุมเลเวลลี่ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ชั่วช้าทั้งจิตใจและการแสดงออกเลยทีเดียว จึงขอยกอันดับสามให้ชาลอตไปครอง อันดับที่สอง สี่จักรพรรดิหนวดดำ ความชั่วร้ายของทีชนั้น เชื่อว่าแฟนๆonepieceหลายคนต่างรู้ดี เริ่มจากการที่เขาสังหารแทสหัวหน้าหน่วยที่สี่ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว เพื่อขโมยผลยามิยามิ จนเอสต้องออกตามล่าและพ่ายแพ้ให้กับเขา เขาจึงส่งตัวเอสให้กับทหารเรือ เรียกได้ว่าเขาเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิดสงครามที่มารีนฟอร์ด และทำให้เอสต้องตายเลยก็ว่าได้ เขาและลูกเรือยังทำการสังหารและขโมยผลกุระกุระจากหนวดขาวที่รักเขาเหมือนกับลูกอีกด้วย เรียกได้ว่าเลวขั้นสุดเลยก็ว่าได้ เขาไปบุกอเมซอนลิลลี่เพื่อฆ่าแฮนค็อก โดยมีเป้าหมายคือขโมยผลเมระเมระจากเธอ บุคลิกของทีทดูเหมือนจะผสมผสานระหว่างความกล้าหาญและความขี้ขลาด ความรอบคอบและความประมาท ความฉลาดและความโง่เขลา ในขณะที่บางครั้งเขาก็ดูแข็งแกร่งและน่าเกรงขาม เหมือนกับว่าเขาสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเต็มที่ และตัวตนของเขาค่อนข้างเป็นปริศนาอยู่จนถึงตอนนี้ ขนาดโผล่มาแค่นี้ยังสร้างความเกลียดชังมากมาย ไม่ต้องพูดถึงในอนาคตที่ทีทจะเข้ามามีบทบาทมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นจึงขอยกอันดับสองให้ทีทไปครอง อันดับที่หนึ่ง จอมพลอาคาอินุ ฉายาหมาแดง อันดับที่หนึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากชายที่สร้างน้ำตาให้แฟนonepieceทั่วโลก บุคคลผู้สังหารเอสมัดอัคคี ซาคาสึกิอาคาอินุ เขาเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งและมีความสามารถ เป็นพวกหัวรุนแรงและไร้เหตุผลอย่างมาก เขามีนิสัยดุร้าย จริงจัง เคร่งขรึม ไร้ความรู้สึก อีกทั้งเขายังเป็นผู้ที่ศรัทธาที่ยืนกรานในความยุติธรรมที่ถูกต้องและสมบูรณ์แบบ เขายังมีความโหดเหี้ยม ไร้ความปราณีอีกด้วย แต่เหตุผลที่ทำให้เกลียดตัวละครนี้ มากๆ คือ เขาเป็นผู้สังหารเอสมัดอัคคีอย่างไร้ความปราณี เรียกได้ว่าเป็นฉากที่เจ็บปวดใจมากๆ จนทนดูซ้ำไม่ได้ และถึงแม้จะเป็นทหารเรือด้วยกัน เขาก็สามารถสังหารได้ถ้ามาขวางทางของเขา เช่นตอนที่โคบี้มาขวางไม่ให้เขาไล่ล่าโจรสลัดที่กำลังหนี แต่โชคดีที่แชงค์มาช่วยไว้ได้ทัน ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ สิบ อันดับตัวละครที่ทำให้รู้สึกไม่ชอบที่สุดใน onepiece เป็นยังไงกันบ้างคะ ทั้ง สิบ อันดับตรงกับที่เพื่อนๆคิดไว้ในใจกันบ้างหรือเปล่า แล้ว สิบ อันดับในใจของเพื่อนๆคือใครกันบ้าง สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มาเตเน ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่อง Bentosora ของเราด้วยนะคะ